ไม่ใช่ว่าครูทาร่า ไม่เจอเรื่องที่ท้าทาย ไม่เจอบททดสอบในการเป็นมนุษย์นะ สิ่งที่ครูทาร่ามาให้คุณมันผ่านกระบวนการ มันได้รับคำตอบหลายๆอย่าง ทำไมครูทาร่าถึงมี energy และเบิกบานใจได้ ในอดีตของครูทาร่าไม่เคยที่จะมีความรู้สึก ไม่ได้รับสภาวะนี้เลย ครูทาร่าไปเอาความสดใสความเบิกบานมาจากไหน ทั้งที่ปัญหา สอนในหนังสือทฤษฎีอย่างเดียวใช้ไม่ได้ค่ะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณ คุณฟังดีๆนะ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้หรือเข้าใจ ครูทาร่า คุณเคย คุณติดตามคุณจะได้ดูคลิปดูไลฟ์เก่าๆ ปัญหาของครูทาร่าคือตั้งแต่เล็กจนโต มันไม่ใช่แค่ ความยากจนมันไม่ใช่ละ หมายความว่าคือมันหนักมากถึงปัจจุบันนี้ แต่ชีวิตของครูทาร่าตั้งแต่สองปีลงมือทำสิ่งเหล่านี้ ชีวิตของครูทาร่าเปลี่ยน เปลี่ยนไปแบบในทางบวก ครูทาร่าปล่อยวางได้ ได้ยอดเยี่ยม ได้เก่งขึ้นเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะครูทาร่าได้รับคำตอบนั่นแหละว่าหยุดที่จะแทรกแซงประสบการณ์ของจิตวิญญาณผู้อื่นสักที มนุษย์ผู้อื่นคุณไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้มีความผูกพัน เราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ ก็เหมือนที่ครูบอกว่า จุติมาเกิดบนพ่อแม่ท้องนี่ลูกคนนี้ มันไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกเรื่องราวของมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ สักเหตุการณ์เลย แม้แต่การเสียชีวิต เมื่อคุณรู้ว่าเราทุกคน มี plan ที่จะมาเกิด มี plan ที่จะมีประสบการณ์แบบนี้ หากคุณทำความเข้าใจ ประสบการณ์ของพ่อคุณ ประสบการณ์ของแม่คุณ ประสบการณ์ของน้องคุณ ประสบการณ์ของลูกคุณ ประสบการณ์ของของเพื่อนของคุณ ประสบการณ์ของสามีของคุณ ประสบการณ์ของภรรยาของคุณ ประสบการณ์ของพ่อของคุณ ประสบการณ์ของใครก็ตามที่คุณ รู้จักหรือคุณรักเป็นครอบครัวของคุณ คุณอาจจะทำใจยาก แต่ วันนี้ครูทาร่าจะมาให้คำตอบว่า คุณไม่สามารถที่จะไป แทรกแซงทุกอย่างของดวงจิตวิญญาณของจิตวิญญาณ ผู้อื่น แม้แต่คนที่คุณรักก็ตาม ถ้าเกิดคุณทำ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอฟเฟกต์ทำไมเราทุกข์ถูกต้องไหม คุณทุกข์ คุณวิตกกังวล ปล่อยวางไม่ได้ คุณเครียด เพราะมันไม่เป็นดั่งใจ ปัญหามันเข้ามา ความวุ่นวายมันเข้ามา ความวิตกกังวลมันเข้ามา ความเครียดเข้ามา ปัญหาไม่ได้เกิดจากแค่ภัยธรรมชาติเนี่ย เขาไม่ได้เกิดขึ้นทุกเดือน เรื่องราวลมพัดพายุไฟทุกสิ่งไฟไหม้หรืออะไรก็ตามไม่ได้เกิดขึ้นทุกเดือน มันเกิดขึ้นก็เพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนครูบอก แต่สิ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือมนุษย์นี่แหละ เมื่อคุณเข้าสู่จิตวิญญาณโลกภายในจริงๆ แล้วก็โลกแห่งจิตวิญญาณเรื่อง คือครูบอกเลยว่าครูรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย รู้ว่า มันค่อนข้างที่จะยากที่จะเห็นที่จะฟัง หากเป็นลูกของคุณ หากเป็นสามี หากเป็นพ่อ หากเป็นแม่ หากเป็นน้องชาย หากเป็นน้องสาว หากเป็นเพื่อนที่คุณรัก แต่หากคุณเข้าใจข้อนี้ คุณจะรู้ว่า บุคคลเหล่านั้น คนที่คุณรัก เขาจะต้องมีประสบการณ์ของเขา แม้จะเจ็บถลอกปอกเปิก จะล้ม จะมีบาดแผล จะได้รับประสบการณ์ที่มันไม่ได้สวยงาม ก็เหมือนที่กูบอก อาจจะร่างกายหรือแม้แต่ผลข้างเคียงก็คือ อาจจะมีส่งผลกระทบต่อชีวิต ไม่ได้พูดเล่นนะ เพราะสิ่งเหล่านี้ มนุษย์หลายๆคนไม่เข้าใจ และทำใจไม่ได้ เรามาเกิดร่วมกัน มีประสบการณ์ร่วมกันก็เท่านั้นแหละค่ะทุกคน ในภพชาติที่แล้ว คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณคือไม่รู้แหละ แต่ในภพชาตินี้ คุณมาเกิด มามีความสัมพันธ์ร่วมกัน มามีประสบการณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ที่เราวนเวียน เราเดินเป็นวงกลม เราปล่อยไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะรับได้ใน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความเจ็บปวดหรือสิ่งใดก็ตาม เพราะคนที่คุณรัก คุณอยากให้บุคคลเหล่านั้นนะแน่นอนค่ะ มีชีวิตที่ดี มีความสุขลูกของคุณสามีของคุณนะคะ ไม่อยากให้เกิดความเจ็บป่วย ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่อยากให้เกิดการเสียชีวิต ไม่ให้ ไม่อยากให้เกิดสิ่งใดก็ตามที่ ที่มันมีผลกระทบต่อบุคคลคน คนนั้น ถึงแม้ครูทาร่า อันนี้ลึกซึ้งนะ มากๆ ถึงแม้ครูทาร่า ครูอยากจะแบ่งปันย่องยกตัวอย่าง ในฐานะครูทาร่าเติบโตทางจิตวิญญาณ ครูเข้ามาเรียน แล้วก็รับเอาสัญญาณข้อความ มันถึงวาระเวลาแล้วครูทาร่าไม่เร่งรีบ ครูทาร่าไม่เคยต่อว่า ทำไมไม่เห็น ทำไมไม่พบ ทำไมไม่เจอ เมื่อถึงวาระเวลา คำตอบจะมาเอง ครูทาร่าเข้ามาเรียน ถึงแม้ว่าครูทาร่าให้องค์ความรู้กับคุณ สู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอะไรก็ตาม ครูทาร่าไม่สามารถที่จะไปแทรกแซง จิตวิญญาณของคุณพ่อ คุณแม่ สามี ลูก หรือคนที่ครูทาร่ารักได้ ครูทาร่าเห็น ครูทาร่ารู้ ครูเห็น แต่ครู คุณรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้มนุษย์บาดเจ็บ เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะมนุษย์หลายๆคนไม่เข้าใจ คืออยากจะไปแทรกแซง ครูทาร่าเคยไม่ใช่ไม่บอกนะทุกคนนะ แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เขาเลือก จิตวิญญาณเราเรามีอิสระเสรี โอเค จิตวิญญาณมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีอิสระเสรีที่จะเลือก ที่จะเลือกรับประสบการณ์ที่เขาต้องการ เทวดานางฟ้าทีมวิญญาณของคุณผู้นำทางวิญญาณของคุณทูตสวรรค์ คุณไม่เห็นหรอก แต่คุณไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะ